ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มเติมยิ้ม
พอครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลักษณะประตูจะเสีย
กระโปรงเจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ผ้าเยอะเหลือเกิน
แก๊สโซฮอล์เต็มถังใช่ไหมคะ
นี่น้องสาวคนสวย ต่อไปนี้ ปั๊มนี้จะต้องเสียค่าคุ้มครองให้กับแก๊งหมีน้อยของเรา
โอ้ยพี่ครับประธานโทษนะครับพี่ไปดูหนังญี่ปุ่นมากเกินไปหรือเปล่าที่นี่เมืองไทยนะครับไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นจะต้องมาเสียค่าคุ้มครองให้กันนะครับผมไม่เสียแล้วครับ หัวเราะทำไม
ไม่ยอมเสียค่าคุ้มครองเหรอ
ครับ
มาลุกะ
เฮ้ย
ขู่ให้พวกมันกลัวจนหัวหดไปเลย
พอค่ะพอ
ฮ่าฮ่าแค่นี้ก็กลัวแล้วล่ะสิ
เหม็นกลิ่นปากเนี่ยค่ะ
ตกลงว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย
ผมไม่จ่ายครับพวกผมไม่จ่ายเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะแนน เฮ้ย เอาแล้วเฮ้ย ใครวะใส่แว่นมาด้วย อ๋อไอ้จอย
รู้จักกันเหรอ
หุบปาก
โอ้โห แนนหลบแนน แนนหลบ
แนนกลัวว่าจะมีเรื่องกันแน่เลย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวแนนพี่จะเป็นคนปกป้องแนนเอง
จะปกป้องแนนยังไงเนี่ย
น่าอยู่เฉย
ทาเคชิ แก๊งหมีน้อยใช่ไหม ฮะ
พูดธรรมดาได้นี่ทำไมพี่พูดเสียงงั้นนะ
คนญี่ปุ่น
อ๋อ
ยามาดะแห่งแก๊ง พึ่งน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ้จอย
รู้จักฉันก็ดีแล้ว วันนี้ เราจะมาตกลงกันเรื่องเก็บค่าคุ้มครอง
ปั๊มนี้ ต้องเป็นของแก๊ง หมีน้อยเท่านั้น
ไม่ได้แก๊งนี้ ค่าคุ้มครองต้องเป็นของพึ่งน้อย
ถามเด็กปั๊มดีกว่า นี่
เฮ้ย
ตกลง ว่าจะให้ใคร เป็นคนเก็บค่าคุ้มครอง
ขอโทษนะครับผมไม่ใช่เจ้าของปั๊มนี้และผมก็ไม่รู้ว่าผมจะจ่ายค่าคุ้มครองให้กับใครผมไม่รู้จะอยู่ข้างไหนดีเพราะว่าผมไม่รู้จะฝั่งไหนจะคุ้มครองพวกผมได้
นี่ ถ้าให้แก๊ง หมีน้อยคุ้มครอง
ครับ
รับรอง ปลอดภัยแน่นอน อยากรู้ไหม
อยากดูครับ
ทำยังไงคุ้มครองอย่างนี้ปลอดภัยแน่นอน
อ๋อ ยัง โอ้ยเนี่ยกระเด้งดีซะด้วย
ฝีมือมีแค่นี้เหรอฮะ ต้องแก๊ง ผึ้งน้อยเท่านั้น
กระจอกมากฝีมืออย่างเจ้า แค่นี้ไม่พอ ต้องพิสูจน์ให้มากกว่านี้
ยังไงครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้พอไหมไอ้พอไหมไอ้
โอ้โห
นี่ไงไอ้
เฮ้ยโอ้โห
นี่ยังไงล่ะ ฝีมือของแก๊งข้า
ดูของจามาดะ
แต่ผมก็ยังตัดสินไม่ได้อะครับว่าผมจะให้ใครเป็นคนคุ้มครองปั๊มนี้
ฮะ
ท่านพี่ โปรดจงเลือก ฟังไหน เพื่อท่าน
หรือว่าจะให้ฉันเลือกให้
คือผมบอกตรงว่าผมไม่ใช่เจ้าของปั๊มผมก็เป็นคนเลือกไม่ได้หรอกครับว่าให้ใครเป็นคนคุ้มครองถามปั๊มเจ้าของปั๊มดีกว่าไหมครับ
ในเมื่อเราตกลงปั๊มนี้กันไม่ได้ ก็อย่าหวังว่าใครจะได้ไป งั้น เราไปตกลงกันปั๊มหน้า
ใช่ ก็เราปั๊มนะ
โอเค
ยังจะมีปั๊มได้เหรอ
ไปกันเถอะ
น่ากลัวเนาะแนน โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยออกตัวล้อฟรีเลย
พี่ลืมของ
โอ้ย
พี่นามเขาลืมของอ่ะ
อ๋อพี่เฮ้ย ช่างมันเถอะแนน นี่เมื่อมันมาทำความเดือดร้อนให้ปั๊มเรามาลืมของเราแฮปเลย แฮปเลยไหนดูที่ปีอะไรบ้าง
เฮ้ย ระเบิด
อ๋อ
เออ
ระเบิด
เดี๋ยวนางไปห้องน้ำก่อนนะ
ไปห้องน้ำ ระเบิดมันบอกว่าถ้าในเมื่อมันตกลงกันไม่ได้มันก็ต้องไม่เป็นของใคร อ๋อ มันจะระเบิดปั๊ม <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนระเบิด โอ้ยรู้มาก10 9 8 7 6 5วิ่งถึงไหนวะเนี่ย